เมื่อไหร่จะแสกจุด
หลับดีกว่า
ทำไมหนาววะ
ไบร์ทถ้าจะฉีกขนาดนั้นนะ
นะ มัน เป็นลูกเลย
บีหนึ่งเห็นมันบีสองใช่ไหม บีหนึ่งเห็นมันบีสองใช่ไหม เดิน
อะไรหรอ ทำไมหรอ
เออ
ไปทำอะไรเข้าวินเหรอ
ไม่ใช่ หนักเข้าวินอีกอะ
ว่าไง
ทำไมอะไบร์ท
เฮ้ยเค
แล้วพี่พี่พี่ไม่ได้ด้านแต่ภาพมันฟ้อง
ไม่
เออ
คือพี่เห็นว่าก็
แค่ถึงกับสะพรึงอ่ะ
โอ้ย
เอามือปิดอะ
ทำไมวะ
อันเอามือปิดเลยอะ
เออทำไมวะ
ไอ้
อะไร
โอ้ยเหลือหกคนเงียบอ่ะ
พาว
ไม่มีซันนี่ไม่ไม่มีคนพูดเลย
ดีนะ เออพี่ก็ไม่คนเป็นคนไม่ค่อยพูด
ย้ายออกปะล่ะ